แค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็นวันนี้ ตัดสินใจให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้นเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์